ครับนะนะเพราะฉะนั้นฝากผบนะพี่เดพูดนะนะ นะ อย่าให้เขาด่ามีตำรวจไปทำไมไปแจ้งความก็ไม่รับ ไม่สนใจประชาชนอะไรต่างๆเนี่ย นะโดยเฉพาะไอ้คดีป้าเจ้าของหอพักที่ปากคลองรังสิตเนี่ยผู้ผู้กำกับเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกอะไรโอ้ยไอ้คดีอย่างป้าเนี่ยไม่ใช่อาชญากรหรอก แค่คนเอาเปรียบสังคมแค่นั้นแหละอืมนะแค่คนเอารัดเอาเปรียบคนที่แม่งเอาเปรียบสังคมเนี่ยก็ฝากไปยังท่านผู้กำกับนะแม่งไม่ใช่อาชญากรเลยมันคืออะไรคนดีไง ฝากไปยังผู้กำกับ ไอ้สภอะไรรังสิตอะไรเนี่ยเวลาพูดเนี่ยบางที ต้องคิดก่อน คนก็ยิ่งดูถูกตำรวจเนี่ยแม่งลบอยู่แล้วลบไม่ลบยังไงตำรวจเขาบอกเป็นตำรวจแม่งมองเป็นคนไม่ดีเพราะฉะนั้นนะผู้กำกับเนี่ยมาให้สัมภาษณ์เนี่ย แต่นักข่าวช่องสามเนี่ยอาร์มเนี่ยบอกว่าอะไรโอ้โหคุณป้าเนี่ยเป็นแค่คนทำมาหากิน แกไม่ใช่อาชญากรแล้วแกแค่เอาเปรียบสังคมหน่อยคนเอาเปรียบสังคมนี่มันยังไงวะ มันไม่ใช่อาชญากรหรอวะอาชญากรคือคนที่กระทำความผิดทางอาญา ฮะ คนที่กระทำความผิดทางอาญานี่ไม่ใช่อาชญากรนะเขาเรียกอะไรวะ มันพอพูดแบบนี้ปุ๊บเป็นไงคนก็มองว่าผู้กำกับ นะครับอวยคุณป้าหรือเปล่าไม่กล้าจะเล่นงานคุณป้าแล้วคุณป้ามีผัวผู้กำกับลูกเขยเป็นตำรวจหรือเปล่า สังคมแม่งก็เลยไม่ไม่รู้ยังไงกับผู้กำกับไอ้สภ.รังสิตมันพูดอะไรต่างๆกระแสแม่งมาขนาดนี้ยังพูดโอ้คุณป้าแกไม่ใช่อาชญากรแกทำผิดเล็กๆน้อยๆเหรอไอ้การกระทำของคุณป้าที่ออกรายการโหนกระแสเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดเล็กน้อยหรือไม่ก็ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตไปพี่น้องว่ายังไงล่ะครับ เออบอกพี่เดหน่อยจ้ะ มันเป็นการกระทำผิดเล็กน้อยหรือไงช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะอืม นะ นะเนี่ยที่นักศึกษาเขาบอกเนี่ยไปด่านักศึกษาเป็นกะหรี่อย่างเงี้ย ความผิดเล็กน้อยเลยสมมติมีใครไปด่าเมียผู้กำกับ หรือญาติผู้ใหญ่ผู้กำกับว่าเป็นกะหรี่นี่เล็กน้อยไหมไม่ใช่อาชญากร ด่าเขาเป็นกะหรี่เนี่ย เนี่ยผมดูในรายการโหนกระแสเนี่ยหนุ่มกรรชัยเขาบอกเฮ้ยพี่เดไปดูหน่อยผมก็ดู ปกติผมก็ไม่ได้ดูรายการโหนกระแสแล้วเพราะไม่ค่อยมีเวลาก็ไปดูพวกตาม TikTok เอ่อ TikTok อะไรว่าไป นะนะครับแล้วก็ไปยึดเอ่อทรัพย์สินเขายึดแท็บลงแท็บเล็ตมันทำได้เหรอครับผู้กำกับผู้กำกับก็เรียนจบกฎหมายมีความรู้นะ นะครับ การจะขับไล่อะไรต่างๆมันต้องไปฟ้องศาลเราไม่สามารถบังคับชำระหนี้โดยพลการได้นะผู้กำกับก็มีความรู้นะถ้าไม่มีความรู้เนี่ยมาเป็นผู้กำกับได้ไงโรงพักปากคลองรังสิต พอโดนถามไปถามมาอ๋อกูเพิ่งย้ายมาอืมนะกูไม่รู้ก่อนหน้านี้กูไม่เกี่ยวอ้าวพอรู้แล้วก็จัดการสิครับกล้าไหมล่ะถ้าไม่กล้าก็เป็นไง ก็ย้ายไปอยู่โรงพักอื่นให้โรงพักอื่นมาทำจริงไหมครับ เออ บ้านเมืองเราเป็นอย่างเงี้ยอินฟูแม่งก็เลยครองแม่งเลยเป็นใหญ่ในบ้านเมืองเลยใหญ่เลยโทรสั่งตำรวจคนนั้นคนนี้ได้เลย นะครับอันนี้ฝากไว้ นะครับ นะ นะครับไปยึดทรัพย์สินไปยึดอะไรต่ออะไรต่างๆเขาทำได้เลยสัญญงสัญญาการให้เช่าประกาศสคบปีหกสองก็บอกว่ามันต้องใช้สัญญาของสคบมันก็ไม่ใช้ พอไม่ใช้มันก็เป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมไปร้องเรียนสคบแม่งตั้งแต่ปีหกหกสคบก็ถูกตั้งคำถามแม่งกลายเป็นแค่เสือกระดาษแล้วก็บอกว่าคุ้มครองผู้บริโภคคุ้มครองผู้บริโภคคุ้มครองผู้บริโภคไปไงสุดท้ายไปไง นะแม่งก็เป็นข่าวใหญ่ด่ากันจนโอ้โห เขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองผ่านมาปีหกแปดก็ไม่ทำหาเลยเลย ทั้งโรงพัก ทั้งสคบไม่ได้ทำหาเลยผ่านมาเนี่ยต้องมาให้กรรชัยสับขยงขยี้กรรชัยเอามาโพสต์แม่งก็ด่ากรรชัยอีกจะลบไม่ลบไม่ลบกูฟ้องนะ กรรชัยบอกกูไม่ยอมแล้วครับ นะเดี๋ยวกูจะจัดการให้ถึงที่สุดทั้งภาษีทั้งเอ่ออาคารหอพักสคบ จัดให้เต็มเหนียว มันบ้านเมืองแม่งก็ต้องมีอย่างคนอย่างกรรชัย นะต้องใจถึงพึ่งได้กล้าไม่กลัวแม่งกูฟ้องก็ช่างแม่งมัน นะสังคมเราเนี่ยมันหมดที่พึ่งจริงๆหน่วยงานของรัฐ นะตำรวจตำรวจปกครองอะไรต่างๆแม่งพึ่งอะไรได้ไหมสคบพึ่งได้พึ่งไม่ได้ห่าเลย นะโฆษณาประชาสัมพันธ์ใครมีเรื่องร้องเรียนมาสคบอ่ะพอเขาไปร้องมึงแล้วมึงช่วยอะไรได้ นะสองปีสามปีอ่ะไปดูแล้วอ่ะโอ้ยร้องมาตั้งนานแล้วทำหาอะไรได้ไม่มีปัญญาก็สัญญาไม่ได้เป็นไปตามประกาศ เพราะการเปิดหอพักให้เช่าตั้งแต่ห้าห้องขึ้นไปเนี่ยต้องใช้สัญญาของสคบที่มีข้อความครบนะ นะพวกเองก็รู้แล้วนี่สคบเองผ่านมาตั้งนานเองก็ไม่ทำหาเลยพอโดนด่าหนัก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 มาแล้วครับรัฐมนตรีครับ เขาชื่อรัฐมนตรีอะไรอ่ะ สินธุไพรอ่ะ รัฐมนตรีน้ำรัฐมนตรีอะไรมาแล้วครับไม่ได้รัฐเอ่อนะจะสคบจะไม่ยอมรัฐมนตรีสั่งการดำเนินการเด็ดขาด นะเออนะออกหน้าออกตาเอาหน้ามาเลยครับนะเออเดี๋ยวกูก็จะดูที่แม่จะมีน้ำยาไหมทั้งโรงพักและสคบจะมีน้ำยาไหมจัดการอีป้า นะครับเจ้าของอ่าหอพักเนี่ยจะดำเนินการอะไรได้ไหม นะประเทศเรานี่มันจริงๆนะแม่งพึ่งอะไรไม่ได้ทุกวันนี้แม่งต้องพึ่งอินฟูมันก็ทำให้อินฟูนี่ดังเลยรวยไปเลยครับตอนนี้ครับนะทั้งดังทั้งรวยไปเลยอินฟู นะ ตำรวจแม่งก็กลายเป็นหมาตัวหนึ่งโดนเขาด่าทอทุกวันกูก็ไม่เข้าใจว่าผบตรจะทนอยู่ได้ไง โรงพักไหนแม่งไม่ทำงานก็สั่งปลดแม่งไปจากตำรวจให้เป็นรปภแทนดีไหมครับพี่ต่ายจุกรูกับพี่เดนะ นะ เออใครว่าพี่เดพูดดีไหมล่ะ พูดดีก็นะอย่าลืมส่งไวน์มาขวดนึงตังค์ไม่ต้องนะกูไม่ได้รับบริจาคไม่ได้ขอทาน ส่งไวน์มาดีที่สุด นะครับตรงไปตรงมาตำรวจต้องทำงานใครไปแจ้งต้องทำงานพูดจาดีๆไม่ดีมึงไม่มึงไม่มึงไม่ดูแลประชาชนมึงก็ลาออกไปเป็นรปภซะ นะครับชัดเจนนะ ตอนนี้พี่เดจัดเต็มที่เลย อ่า เข้าใจนะ ช่วยเหลือประชาชนกินเงินเดือนภาษีใครก็แจ้งความก็รีบดำเนินการ นะไม่ต้องไปสนใจว่ามันรวยไหมมีตังค์ไหม มันเป็นอินฟูดังไหมลูกน้องนักการเมืองหรือเปล่านะแล้วก็ไม่ต้องให้อินฟูอะไรต่างๆแม่งมากลางตามโรงพักโรงพักนั่งไลฟ์สดใน โรงพัก นะอินฟูบางคนเดี๋ยวนี้แม่งก็หนักแล้วครับนั่งไลฟ์สดทำตัวเป็นพนักงานสอบสวนเลยครับ นะ เอาผู้ต้องหามานั่งสอบเลยมันผิดกฎหมายนะอินฟูไม่ใช่พนักงานสอบสวนเนี่ยแสดงให้เห็นว่าตำรวจนะมากลัวอินฟูหนัก เพราะว่าคนนี้มันเส้นใหญ่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะแม่งเข้ามานั่งสอบสวนเลยแถลงข่าวคู่กับผู้กำกับผู้การเลยครับสอบสวนไว้ทำไมทำผิดอย่างนั้นงี้ ภาพลักษณ์ตำรวจนี่มันเหมือนแมวตัวหนึ่งเลย เปลือกกายกระจอกเลยอินฟูนี่แม่งใหญ่กว่าผบตรเพราะนั้นกลับไปคิดนะ ด้วยความหวังดี นะครับในฐานะที่ผมก็มี เอฟ ซี เป็นตำรวจเยอะ ปล่อยให้อินฟูนี่แม่งมานั่งสอบสวนผู้ต้องหาในโรงพักนั่งคู่กับพนักงานสอบสวนเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ นะครับ ก็ฝากฝากไว้นะครับ นะทำไมตำรวจเรากระจอกลงไปเรื่อยๆนะด้วยความห่วงใยผมเป็นคนที่รักตำรวจมาก นะมันดูกระจอกลงไปเรื่อยๆเอ้ยทำไมพวกนี้มันเข้ามานั่งไลฟ์สดถ่ายทอดสด เรียกยอดวิวยอดไลค์กันในในโรงพักเลยอ่ะทั้งๆที่มันเป็นความลับคดีความต่างๆนะเอาเพราะนะฝากด้วย นะ นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำแบบนี้แม่งดูกระจอกอะนะครับปล่อยให้มันมานั่งไลฟ์สดได้อะไรต่างๆนะเอาผ่านไปพี่เดจัดไปให้แล้วนะ นะฮะ นะครับ เออ เราก็ห่วงใยบ้านเมืองทุกวันนี้เขาก็พูดกันนักวิชาการนักวิชาเกินอะไรต่างๆแม่งก็บอกว่าในเมื่อตำรวจไม่เป็นที่พึ่งคนแม่งก็ต้องไปพึ่งนักข่าวผู้พึ่งอินฟูพวกเนี้ย แล้วผมถามอินฟูมันจะไปทำงานไหวเลยในประเทศเราเนี่ยเจ็ดสิบหกจังหวัดคดีความแม่งมีทุกวัน เราต้องพัฒนาไปที่ตำรวจ คนไหนแม่งไม่ทำงานก็ไล่แม่งออกไปตำรวจ อืม นะมันจะอยู่ไปทำไมวะ นะครับนะ ต้องเป็นที่พึ่ง ใครมาแจ้งความก็นั่นเลยตำรวจไม่พอก็อย่างที่บอกนะอาสาสมัครมั่งช่วยกันไป นะเออฝากไว้ จากคนที่รักตำรวจที่สุดในประเทศไทยเนี่ยผมเนี่ย นะเออรักตำรวจแล้วผมเห็นแล้วเนี่ยตำรวจแม่งโอ้โหโดนตะยัก นะครับอืมเนี่ยล่าสุดเห็นว่าต้องไปยืนยกมือไหว้เขา ยกมือไหว้ผู้หญิงคนหนึ่งเนื่องจากไปไปพูดจาไม่ดีเขา นะวันๆในตำรวจต้องไปไหว้ประชาชนเพราะอะไรพูดจาไม่ดีไอ้เรื่องแบบนี้เมื่อไหร่จะหมดไปจากสังคมไทยวะ นะ นะตำรวจเนี่ยก็ต้องดูแลประชาชนต้องเคารพต้องให้เกียรติ แล้วเวลาไปแจ้งความก็รีบช่วยเหลือเขารีบอะไรต่างๆนะมันก็ไม่ต้องไปพึ่งยินฟูไม่ต้องไปพึ่งนักข่าวไม่ต้องไปพึ่งรายการดังไม่ต้องพึ่งใคร นะครับอืมนะครับเนี่ยบางคนบอกขี้เกียจก็ออกไป นะครับชัดเจนนะ อ่านะ เออว่ากันไป เออนะครับมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจครับ นะครับเรื่องคดีแตงโมนี่ก็วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนี่ก็จะตัดสินแล้วครับ นะครับเดี๋ยวรอศาลตัดสินแล้วจะรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นะครับก็ฝากไปยังคุณปานเทพนะครับเจ้าของคอนเทนต์นะครับ คดีแตงโมถูกฆาตกรรมนะคุณเนี่ยจัดคอนเทนต์มาเป็นเวลานานแล้วแล้วคุณก็บอกมีพยานหลักฐานมัดแน่น นะครับร่วมจากเพื่อนผมและคุณอัจฉริยะจนถึงวันนี้คุณไม่มีพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความผิดว่าตำรวจทำผิดหรือคนบนเรือทำผิดเนี่ย คุณจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมยังไงนายปานเทพ ลูกน้องนายสนธิ นะนะครับช่องอะไรบ้านพระอาทิตย์อะไรเนี่ย เนี่ยคุณจัดคอนเทนต์เรื่องแตงโมมาเนี่ยกี่วันกี่เดือนแล้วเนี่ย นะคุณก็ทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเข้าใจผิด ว่าคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุเป็นคดีฆาตกรรมอะไรแล้วคุณคุณเนี่ย ก็พูดว่ามีหลักฐานมัดแน่นอะไรต่างๆมัดแน่นคนต้องถูกดำเนินการเยอะแยะมากมายจนถึงเวลานี้ผ่านมานานแล้ว ไม่มีพยานหลักฐานพิสูจน์ว่าคดีฆาตกรรมอะไรเลยไม่มีใครติดคุกผมอยากจะถามนายปานเทพลูกน้องนายสนธิเจ้าของฉายาสุดซอยเนี่ยคอนเทนต์ที่คุณทำมาจนถึงวันนี้ คุณจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไงเพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปเอาผิดใครได้เลยก็ฝากไว้และศาลก็จะตัดสินแล้ว คดีผ่านมา สามสี่ ปีคุณก็ไปทำคอนเทนต์บอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่คดีฆาตกรรมมีการปลอมเอกสารตัดต่อภาพอะไรต่างๆแล้วก็มีการช่วยเหลือคนบนเรือคนบนเรือจะต้อง ถูกดำเนินคดีเนี่ยจนถึงวันนี้ไม่มีพยานหลักฐานเอาผิดใครได้ผมอยากจะถามนายปานเทพลูกน้องนายสนธิ